สวัสดีครับทุกคนวันนี้ตามสัญญาโคตรนานเลย <laughs> กว่าจะมา เรามาอยู่กับเกม ROV กันนะครับ โดยผมจะเป็นคนที่สองจาก ทางขวานะครับ ก็คือลิกเตอร์นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาดักพุ่มจ๊ะเอ๋ตัวเองใส่ฝ่ายตรงข้ามกันรัวๆนะครับอ่าแล้วก็ไม่ต้องสนใจชื่อของผมด้วยนะครับอ่าเราพูดมากเกินเวลามาแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าอ่าผมขออนุญาตปิดเสียงเกมที่มันเป็นคำพูดภาษาไทยด้วยนะครับ เพราะว่ามันจี้ผมมากเกินไป <laughs> ไม่งั้นผมจะไม่มีสมาธินะครับในการพูด อ่าครับ เริ่มเกมมานะครับ แน่นอนเราพร้อมที่จะดักพุ่มกันแล้วนะครับ <laughs> รอเลยครับพุ่มพุ่ม L นี่แหละครับพุ่ม L ที่อยู่ใกล้เลน carry เนี่ยนะครับรอ mage เขาเคลียร์เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวรู้กันเลยนะครับ อ่าอ่าอ่า จังหวะนี้แหละยังไงดี
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ผมว่าเสียงผมแปลกๆนะครับโอ้แต่เสียดายนะเนี่ยซาต้ามันแบบว่าเกือบตายแล้วนะครับอ้าวไฮยาเตะตรงนี้ยังไงดี ดักใจเอตัวเองอีกรอบ แต่เขาน่าจะรู้นะครับอ่านั่นไงพยายามเช็คนะครับ ยังไงดีจังหวะนี้ ไฮยาเตะยังระแวงพุ่มอยู่นะครับอ่า ผมก็เลยไม่ไหวแล้วเดินไปเล่นค่ายอีกรอบดีกว่า <laughs> นี่ มีทีมงานคุณภาพรอดักชุดอยู่นะครับอ่าอายะเดินมาจังหวะนี้ แม่เสียดายนะครับ ครั้งที่สองเขากระโดดไปเกาะซาต้าได้นะครับเลยหลบ การงัดไปได้โอ้โหแต่ ยูเอคนนี้อ่าเป็นเพื่อนร่วมทีมผมเองนะครับมาไม่ธรรมดานะครับ บอกเลย อ่าลิงลิง ลิงพยายามที่จะมา จัดการโจ๊กเกอร์นะครับอ่ายังไงดีตีมังกรเล็ก โอ้ย ในขณะที่เราไปดูคนอื่นกันนาคอสของเราโชว์จัดๆเลยนะครับแบบเก็บ first blood กับ ยู เอ ไปได้เรียบร้อยแล้วผมมาแล้วครับมาช่วย ไม่รู้มาช่วยอะไรนะครับมาช่วยตี creep อ่า ยู เอ แบบจ่าย damage รัวๆเลยครับคนคนนี้อ่าแล้วอาญากลับมาช่วย carry แล้วด้วยดูเหมือนว่าอยู่กับลิงแล้ว ไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่าพยายามเช็คพุ่มยังไงดีอ่าจ้าเอ๋จ้าเอ๋ยังไงดียังไงดี เนี่ยอ่านั่นแน่นั่นแน่ไม่โดนไม่โดนนะโอ้โจ๊กเกอร์ยิงต่อได้สวยมากๆเลยครับ เฮ้ยโอ้โหเล่นลากเรียบร้อยโอ้โหนาคอสคมจริงๆนะครับอืมนาคอสคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ โอ้โหเฮ้ยทำไมทีมเรามันตึงกันเลยอ่าตรงนี้ซาต้าดักจ้าเอตัวเองเหมือนกันนะครับอ่าแต่ว่า ดูเหมือนจะบินออกนะครับเพราะว่าเรามีเยอะกว่านะดูเหมือนจะกลัว ยังไงดีไฮยาเตะจังหวะนี้เอ้ยลิกเตอร์ไม่อยู่หรอก
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ไม่นิดเดียวโอ้จบแล้วโอ้ยโอ้โหเด้งเกาะอย่างเยอะ ไม่กอดวาร์ปกลับไปได้นะครับไฮยาเตะคนนี้รอดชีวิตไป อ่ายังไงดียังไงดียังไม่กลับหรอครับอ๋อเรียบร้อยเฮ้ยซาต้ามาเยอะจังหวะนี้
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เฮ้ยโอ้โหตอดไปครึ่งหลอด อ่ะแต่เล่นเป็นโลมมันก็ damage อาจจะเบาหน่อยนะครับ แต่ว่าโอกาสดักมันก็ได้เยอะกว่าเพราะมันเดินเกมได้เยอะกว่า อ่ายังไงดีส่องส่องทีมชาวบ้านเฮ้ยโอ้โหยีน่าเราตึงยีน่าเราตึงมากยีน่าเรายีน่าจังหวัดเลยนะครับโคตรตึงโคตรเอาคนนี้บอกเลยไม่ธรรมดา อ่าโอ้มีอายะเลือดรู้หมดเลยลิกเตอร์จะเออยู่ตรงไหน มาดักเลนกลางกันดีกว่าเหมือนไฮยาเตะจะรู้หรือเปล่าโอ้โหโดนยูเอไปขนาดนี้ไม่เดินไม่กล้าเดินเข้าพุ่มแล้วล่ะ เฮ้ยลิงอ่ายังไงดี ไม่รู้หรอกมั้งเราอยู่พุ่มนี้ไม่รู้ไม่รู้เดินวนหนึ่งรอบ
ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
โดนงัดไปครับแต่ผมก็โดนทุบเหมือนกันเอาจังหวะนี้ไปทุบเพื่อนผมเรียบร้อยเพื่อนผมแตกอย่างรวดเร็ว โอ้โหหนีสิครับรออะไรจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยยีน่าเราเอายีน่าเราเอาจัดเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจะจ้าเอเหรอจ๊ะจะจ้าเอตัวเองเหรอจ๊ะ นะ อายะค่อนข้างโลนะครับอยู่กับไฮยาเตะอืม เอาแล้วนาคอสคนนี้เข้าไปแล้วนะครับเข้าไปปั่นปั่นปั่นอ้าวไม่โดนนะครับอ่ะ มามาเอาดานะครับแต่มาแวะมาแวะเขาเรียกมาแวะนะครับ เฮ้ยอ้าวเรียบร้อยยีน่าเราโดนลุมหรือเปล่านะครับไม่รู้ ทีมเราเอา dark ไปได้นะครับมา ทีมเขาเอามังกรอยู่เฮ้ยโอ้โหมีการเช็คพุ่มให้ด้วยเออแต่ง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 หลายแต่งหลายบอกเลยว่าแต่งหลาย
Dragon has been defeated.
นะยังไงดีในขณะที่เขากำลังเอามังกรหรือเอา dark กันอยู่นะครับเรา เราจ้องจะเอาไฮยาเตะนะครับ นี่เลยบอกเลยว่าเดินเข้าพุ่มนี้นี่กำลังตีมังกรเล็กกันอยู่ อ๋อ เขามีล้าง เขามีล้างโอ้โหถ้าไม่มีนะบอกเลย เรียบร้อย นี่นี่เดินเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่บอกเลยรอบนี้ รอบนี้เขายังเขาลิงยังฟาร์มแดงไม่เสร็จนะครับบอกเลยต้องได้แน่นอน ได้ได้งัดนะครับไม่น่าได้คิวนะครับ damage ไม่น่าพอ
Tower has been destroyed.
จังหวะนี้เดินเข้ามาลิง
ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่ง
โอ้โหเพิ่มโล่อย่างเยอะโอ้โหให้ตาเรียบร้อยลิงฟาร์มแดงเสร็จแล้วครับเรียบร้อยผมทำอะไรไม่ได้นะไม่มีซีซีไม่มีอะไรเลย อ่าอย่าทำผมนี่นี่เพื่อนมาแล้วนี่ไงลุมมัน โอ้โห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 นาคอสนาคอสนาคอสเรายังตึงนาคอสเรายังตึงโอ้โหเรียบร้อยยูเอ เฮ้ยนี่เก็บได้หมดเลยนะครับเนี่ยบอกเลยนาคอสเก็บไปหนึ่งนะครับ ตาต้าฟิกออกนะครับยังไงดีซาต้า <laughs> แล้วซาต้ากดบินมาจังหวะนี้เรียบร้อยผมครบคนหลอดหนึ่ง อี เอ นะครับ สงสัย สงสัยจะลืมต่อสงสัยจะลืมคำนวณระยะนะครับมา เปิดมาดูของเล็กน้อยนะครับให้ให้ให้รู้ว่าผมจนนะครับเอาแต่ดักพุ่มเนี่ย ยังไงดีนาคอสโดนไฮเตะยิงรัวๆโอ้โหแต่ยูเอเราก็ไม่ธรรมดานะครับกลับเพื่อครับ เอายังไงดีหล่อนพุ่มกันไปหนึ่งคนนะครับ โอ้โหอ้าวคือผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าอ่า carry เราเนี่ย <laughs> ย้ายเลนแล้ว <laughs> ดักดักเพลินจัดแบบเมื่อกี้แบบ gank fight กันเพลินจัดจน carry เราสลับเลนไปแล้วนะครับนะ ก็เตรียมตัวย้ายตาม carry นะครับอ่า แล้วก็ไม่พอนะครับเห็นเขาเคลียร์ wave กันอยู่ต้องมาแน่นอนบอกเลยมุมนี้
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมาด้วยปัญญา
เรียบร้อ ย ไม่ต้องห่วงนะครับแทบไม่มีตัวไหนตายเลยครับที่ผมดักไปเนี่ยแทบไม่มีตัวไหนตายเลย damage มันค่อนข้างขาดตอนมาเล่นเป็น roam นะครับแบบออกของแทงได้แหละ เอาใหม่ครับเราเรามีปณิธานแน่วแน่นะครับ <laughs> พุ่มนั้นไม่ได้พุ่มนี้เลยละกันให้มันลึกกว่าเดิมเลยละกัน นี่ไงซาต้าซาต้าไม่มาเวเรสมายังไงดี บอกเลยว่านาคอสเราพร้อมเติมตลอดเวลานะครับโดดมาโดดมาถึงแน่นอน
อาจารย์
จังหวะนี้เรียบร้อยเรียบร้อย
ท่านผู้เจริญซึ่งมาด้วยปัญญา ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมาด้วยปัญญา
เรียบร้อยนาคอสมาอีกหนึ่งคนเอากดแข็งไปนะครับไม่น่ารอดนะครับได้ปั่นไปหนึ่งยังไงดีอ่ะเรียบร้อยตายเหมือนเดิมเห็นลิงเดินมาจังหวะนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถอยก่อนนะครับ skill ยังไม่พร้อมใจเย็นนะครับพี่ลิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้เจอกันใหม่แน่ครับพี่ลิง นี่นี่เลย นี่เลยโอ้โหตรงนี้แหละมันต้องได้สักตัวบอกเลยนี่ไง แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่านี่เป็นการดักพุ่มครั้งสุดท้ายและมีคนตายของผมเพราะฉะนั้นมันต้องทำให้มันยิ่งใหญ่ครับ
จ๊ะเอ๋ ตัวเอง
พอไหมครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้มันจะเอาไฮไลท์มาจากไหนนะก็เอาอันนี้เป็นเสมือนไฮไลท์แล้วกันนะ <laughs> เป็นแบบว่า มีหน้าท่านอาจารย์ลอยมานะครับแบบว่าตามเสียงเรียกร้องครับว่าจะเอตัวเองนะครับ เผื่อใครไม่รู้ดีนะครับไม่ต้องรู้อ้าวแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยไม่ต้องดักพุ่มดักเพิ่มอะไรเลยครับ เขาฆ่ากันตายคาป้อมกันอย่างนี้เลยนะครับผมก็เลยเดินวนไปหนึ่ง step ครับ ยีน่าโดนลุมด้วยเมื่อกี้ และยังไงดีครับจังหวะนี้เขาจะเดินมาตรงนี้ไหมอ้าวเหมือนรู้นะครับเหมือนรู้อ๋อ นะเหมือนรู้นะครับเหมือนรู้
A red team tower has been destroyed.
ได้ป้อมไปนะครับครับถ้าหลังๆจากนี้ผมก็จะไม่ค่อยได้ดักพุ่มเลยนะครับเพราะว่ายิ่งป้อมมันน้อยเนี่ยเขาก็ยิ่งไม่ค่อยเดินออกมาไกลกันนะครับผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้ดักพุ่มนะครับ ถ้ามันไม่มีพุ่มพุ่มใกล้พุ่มใกล้บ้านสุดก็คือพุ่มที่ผมยืนอยู่เนี่ยแหละครับ ยังไงดีโอ้โหรู้นะครับอันติเข้ามาเลยแต่ผมบอกเลยว่าผมมีทีมงานดักจ้าเออยู่หลังพุ่มนะครับเอาแล้วไม่มีใครเก็บคิวผมเก็บเองนะครับเรียบร้อยครับคิวของโรมนะครับ ยังไงดียังไงดี บอกเลยพุ่มนี้ อ๋อ ไม่นี่ พยายามจะดันป้อมนะครับ ดัน ดันไม่สำเร็จ แย่จัง แม่ อืม เฮ้ยไฮยาเตะเดินมาหรือเปล่าโอ้ไม่นะครับเฮ้ยแต่เหมือนยีน่าจะดักอยู่เรียบร้อยนะครับผัดกันดักดักพุ่มนู้นพุ่มนี้โอ้โหยีน่าเราฟิกเข้าไปเลยนะครับตึงจัดจัดยีน่าคนนี้เฮ้ยนาคอสนาคอสเราต่อครับอย่างนี้เราก็จัดเลยเอาโลมขอลาดหน่อยละกันเรียบร้อย เขาเรียกว่า solo queue นะครับ <laughs> จังหวะนี้ซาต้าซาต้าต้องเดินมาตรงนี้แน่นอนเพราะว่านาคอสเข้าไปนะครับงัดเรียบร้อย โดดมีการฟิกออกเลย <laughs> หมายกอดนี่ อ่าฮะ ยังไงดีเกมก็นิ่งๆไปสักพักนะครับ ตี ป้อม
A red team tower has been destroyed.
โดนเปิดผู้โดนเปิดป่านะครับเรียบร้อยวงแตกนะครับวงวงตรงผมนี่แหละคนอื่นเอ๊ะแล้วโดนทุบหัวยังไงดี <laughs> คือผมงงมากเลยนะครับว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีโจ๊กเกอร์ก็ตายนะครับคือเมื่อกี้คือไม่ได้ดู minimap นะครับก็เลยแบบ อะไรวะ <laughs> คือโดนเปิดป่าดีกำลังย้ายพุ่มอะไรวะเขาอะไรตายอะไรทำไมลิงกระเด็นมาตรงหน้างง เอาแล้วตรงนี้ยีน่ากำลัง fight อยู่นะครับอ้าวโหสองต่อสามบอกเลยว่าไม่ถือว่าลุมนะครับอ้าวดู damage ยีน่าซะก่อนนะครับ damage ยีน่าแดงมากเลยนะครับผมเป็นตัวแทงให้อย่างเดียวนะครับโอ้ยีน่าเก็บเก็บหมดจังหวะนี้ซาต้าบินมาเรียบร้อย โอ้อุตส่าห์โชว์นะครับยีน่าไม่เศร้านะครับไม่เศร้านะครับ ตัดภาพมาจากยีน่าแล้วครับเรามาดู <laughs> ยูเอตีป้อมกับนาคอตีป้อมกันดีกว่าครับ ยังไงดีโอ้โหซาต้าโดนแทงตัวพูนเรียบร้อยนะครับ นาคอสต่อ wave ยังไงดีเอาตีเลยนะครับ ลิงลิงมาอย่างนี้ผมว่าตายแน่นอนครับนาคอสเราตึงจัดๆบอกเลยโอ้โหยูเอมาซับจังหวะนี้ยังไงดีลิงพยายามจะหลบนะครับเรียบร้อยยูเอตีธรรมดาลาดไปได้นะครับ <laughs> สวยจัดสวยจัดบอกเลย
Team tower has been destroyed.
ซาต้าบินเอายังไม่ทันได้บินนะครับยูเอปัดออกตายก่อนนะครับแรงเกินอันนี้ผมเกิดแล้วนะครับไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมนะครับ คือ late game แล้วผมคงทำอะไรมากไม่ได้นอกจากยืนแทงให้เขานะครับ กำลัง fight อยู่ด้วยเคลียร์ creep สบายใจเฉิบไม่รู้ไม่ไม่เห็นโอ้โหเขาได้ kill กันไปแล้ว โอ้โห เกินนะครับสองคู่นี้เรียนซันโรแบกทีมกันไปเลยนะครับมาอย่าลืมยีน่านะครับยีน่าก็แบกนะครับยีน่าจังหวัดยีน่าจังหวัดแบบโนหนึ่งเราเล่น แล้วจังหวะนี้ยังไงดี <laughs> เวเลสเอาแล้วผมเข้าไปงัดด้วยโดนด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อนเขาทำ damage เยอะกว่านะครับผมนี่แทบว่าเป็นตัวประกอบเลยก็ได้เมื่อกี้ จังหวะนี้นะครับพยายามจะขึ้นบ้านนะครับจบเกมนะครับ ยังไงดียังไงดี ป้อมกลางต้องได้แล้วนะครับจริงๆมันต้องได้แล้วนะครับเรียบร้อยครับ
Tower has been destroyed.
โอ้ยูเอแรงมากนะครับซาต้าพยายามบินแต่บินไม่ขึ้นนะครับโดน ซี ซี ยู เอ ไปโจ๊กเกอร์เก็บ kill ไปได้นะครับมาโห ไม่ธรรมดาจริงๆ ข้างบนกำลังตีป้อมมันอยู่นะครับเราก็ดัน wave เข้าบ้านเข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับนาคอแตกเรียบร้อย ภาพที่ไฟด้านบนนะ
Double kill.
ตอนนี้ฝั่งเขาเลยแค่ไฮเตะกับอายะนะครับไม่รู้ว่าจะกันไหวหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะไหวนะครับดูเลือดแต่ละคนก็คือหลับทีเดียวตายหมด ผมว่าไม่น่าไหวนะครับเราต้องถอยก่อนนะครับ ก็คือผมรอดักอยู่นะครับเผื่อมี ใครบางคนหลุดเข้ามานะครับอ่าแล้วดูเหมือนยูเอกำลังจะกลับบ้านแต่เหมือนไฮเตะจะมาแล้วแล้วผมใช้งัดไปแล้วด้วยนะครับอ่ะ แล้วก็เมื่อกี้ผมโดนใบด้วยนะครับนะก็คือถึงมีก็ใช้ไม่ได้ว่างั้นเถอะ อ่าแล้วจังหวะนี้โจ๊กเกอร์กำลังโดนไล่จังหวะนี้ <laughs> ไม่รู้นะว่าผมใช้สมองตัวไหนคิดอยู่นะครับ เข้าไปตีเรียบร้อยแล้วก็ตาย <laughs> ไปดูไปดู <laughs> ไปดูคนนี้ดีกว่าครับคนนี้เขาพยายามจะสานต่อฝันของผมนะครับเริ่มจากเก็บซาต้าไปก่อนครับหลังจากนั้นเก็บป้อมครับเรียบร้อยเอ้ยเฮ้ยจะรอดไหมครับคนคนนี้หนีออกมาโอ้โหจังหวะนี้เลือดเริ่มโลเลยครับยังไงดีเออ เออเรียบร้อยหนีไม่พ้น
Been destroyed.
น่าเศร้าจริงๆนะครับนาคอสคนนี้ <laughs> เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ได้สามทางเขาเพราะนาคอสกับผมเลยนะครับผมนี่ <laughs> ปวดหัวไม่อยากพูดไม่อยากพูดมึง รู้สึกพูดแล้วดูเหมือนขยี้เลยแปลกๆนะครับ แต่วันนี้ ยู เอ โอ้โหเสียบไฮยาเตะไปก่อนหนึ่งทีนะครับ ทีที่สองอ่ะเหมือนจะไม่โดนนะครับ <coughs> อันนี้ผมเกิดแล้วครับแล้วเหมือนโดนจ้าเอตัวเองคืนยังไงดี <laughs> พยายามจะไปยึดพุ่ม L นะครับเพราะว่ามันเป็นพุ่มใกล้ Dark ได้แหละ Dark มันกำลังจะเกิดนะครับแต่ดูเหมือนเขาจะมายึดก่อนนะครับเอา last kill ไปได้หนึ่งตัวแล้วเพื่อนตายไปหนึ่งคนนะครับไฮยาเตะมาลำมาจังหวะนี้โคตรแรงนะครับเพื่อนตายไปหนึ่งคนนะฮะ ยังไงดีโอ้โหโจ๊กเกอร์ก็แรงไปนะเนี่ย ดูเหมือนลิงก็ดักจ้าเอตัวเองอยู่นะครับแต่เหมือนซาต้าจะบินไม่ติดนะครับลิงโดดเข้ามาไม่ถึงยังไงดี Dark God Slayer เกิดแล้วนะครับ โอ้โหแล้วลิงมาพยายามจะแย่งพับเรียบร้อยนาคอสเราแรงกว่านะครับ จังหวะนี้โจ๊กเกอร์โอ้โหเกือบตายแล้วโจ๊กเกอร์ยิงจรวดไปไหนแล้วก็ รอดนะครับโจ๊กเกอร์ยังหลอนซาต้าอยู่ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยโอ้โหนาคอสเราอ๋อไม่ทันนะครับ ไม่ถึงดีกว่าไม่ถึง ยังไงดีนาคอสมีความแน่วแน่ที่จะ <laughs> อะไรอะไรนาคอสอะไรอะไรนาคอสเห็นนะเห็นนะตาพิเศษเห็นนะนาคอส อันนี้ก็เหมือน เรียกรวมตัวตีด้ากันนะครับผมเลยถามเพื่อนว่ายังไงดีให้ผมไปโซนไหมเพื่อนบอกไปโซนไปโซนไปโซนดีกว่า ก็เลยพรุ่งนี้ดีกว่าเราจะได้จะเอ๋ใครไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับนาคอสเราตีเร็วมากๆนะครับ แย่จัง ที่จังหวะนี้เรียบร้อยล้าไม่ทันเศร้าเลย ก็ ไม่น่ามีอะไรนะครับน่าจะเป็นการดันเวฟจบบ้านแบบ easy หรือเปล่าวะ ไม่รู้นะครับรอดู จังหวะนี้ยีน่าเราตึงจัดๆนะครับพยายามจะเข้าไปล้วงซาต้าแต่ดูเหมือนจะโดนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนั่นโดนลุมมานั่นน่ะเฮ้ยเพื่อนมาช่วยแล้วโอ้โหเรียบร้อย ยูเอแรงมากนะครับ สองทีก็คือไฮเตบินกลับบ้านไปแล้วนะครับ ยังไงดีอายาหนีไปได้ครับเขากระโดดเกาะได้นะ ยังไงดีโอ้โห ก็ก็สเลเยอร์ได้แตะบ้านแล้วนะครับ อะไร จังหวะนี้ยังไงดี โดนโป๊กไปทีละทีสองทีคือเพื่อนจะทำอะไรผมไม่สนเลยนะครับช็อตนี้คือ ผมจบบ้านอย่างเดียวนะครับ <laughs> สังเกตว่าผมตีบ้านอย่างเดียวนะครับขี้เกียจเล่นแล้ว <laughs> เบื่อ late game ทำอะไรไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็เลยจบดีกว่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ลิกเตอร์ดักพุ่มจะเอตัวเอง blah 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 แล้วนี่ก็จะเป็นสกอร์นะครับให้ดู โอ้ให้ดูนะครับว่าผมเนี่ยสกอร์แย่ขนาดไหน
อาจารย์ตัวเอง
แม่ จะเอ๋ตัวเองยังไม่จบนะจ๊ะ <coughs> วันนี้อ่าผมจะมาพูดว่าทำไมผมหายไปนานเหลือเกิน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 กันนะครับ คือต้องเล่าก่อนว่าผมปิดเทอมใช่ไหมครับก็คือปิดเทอมเนี่ยมีธรรมเนียมว่าปิดเทอมเสร็จปุ๊บสมัคร Netflix นะครับแล้วก็ นั่นแหละครับสองอาทิตย์แรกที่ผมปิดเทอมดู Netflix รัวๆยาวๆ <laughs> จนไม่ได้ทำมาหากินอะไรเลยนะครับแล้วพอสองอาทิตย์นั้นน่ะผมเล่นเกมแล้วก็ได้คลิปมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าคลิปมันหาย คลิปมันหายก็คือแบบ <laughs> จะตัดแต่ว่าชิบหาย เอ้า แย่ละ ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไร แล้วก็ คือไปเล่นอีกเกมหนึ่งมา แล้วก็อัดแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ตัดครับ เพราะว่า อาทิตย์ที่สามเนี่ย ติดโควิดครับ <laughs> คือติดโควิดใช่ไหมแล้วก็เจ็บคอมาก ผมจำได้เลยว่าเจ็บคอมาก เจ็บคอมากๆ ไม่สามารถพูดได้อันนี้เพิ่งหายมา คือนั่นแหละครับ ก็เลย สัก ก่อนหน้านี้ก็ตอนติดโควิดแหละ ก็ไปเล่นกับเพื่อน แล้วก็ได้คลิปนี้มานะครับ ก็เลย เออ ไหนๆมันก็มีคอนเทนต์แล้ว เอามาทำซะหน่อยละกัน แล้วก็ที่อาจจะลงช้าเนี่ย อาจจะไม่ได้ลงวันอาทิตย์เนี่ย เพราะว่าผมอะติดเกมที่ชื่อว่า
Welcome to the League of Draven.
ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับ แอล โอ แอล นะครับ จริงๆมันชื่อว่า League of Legends นะครับ แต่ว่ามัน มีตัวละครเอามาเล่นคำเป็น League of Draven แทนนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ก็ปิดคลิปได้เลยนะครับ เจอกัน บ๊ายบาย